สวีดัสสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อควานแสบเช่นเคยครับวันนี้เขาเป็นคนที่ สบายนะ ถามว่าสบายไหมก็สบายนะ คือ
สบาย
คือเขาไลฟ์สดขายเอ่อ กล้วยเนี่ย คือเขาสบายมากเขาจะตั้งกล้องไว้อยู่ข้างหน้าตรงนี้แหละ เออ
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนอ่านนะครับ
โอ้
แล้วก็เอฟ
ตาย
ซี ก็เดิน พิมพ์อยู่นั่นแหละแล้วเจ้าของก็ ก็มีไลฟ์สดเอ่ออันนี้ไลฟ์สดทางช่อง TikTok ใช่ไหม ทาง
ทาง YouTube
ทาง YouTube นะครับก็แวะเข้ามาอุดหนุนด้วยแล้วกันไม่งั้นก็ TikTok อะไรประมาณนี้
ครับ
นี่แล้วเราก็ เสียงก่อนเร็วเสียงก่อนเร็วเดี๋ยวจะให้กล้วยกิน เสียงก่อน เสียงก่อนเร็วเสียงเสียงก่อนเสียงก่อน เสียงเอาเสียงเอาเสียงเอา
ขายยัง
เสียงเร็วเสียง
หยิบมาเลยแล้วแต่จะให้ช้างไป โอ้ย
เอาเสียงเร็วเสียง เสียงก่อนเร็ว
จ้า
เออจะได้กินแล้วจะได้กินแล้วเสียงเอาเสียง
ดูตัวเล็กน่ารักน่ะ พี่กันไทยยืนถ่ายรูปดิ จะถ่ายรูปกับตัวเล็กอะ
รถได้เจริญไปเจน งานแล้วอ่ะงานอ่ะ
นี่ก็ แผ่นไทยขี่ไหมเนาะ ขี่ไหม
ไม่รู้ ขี่ไหมกล้าขี่ไหม
กล้าขี่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่พาขี่ป่ะตายแล้วฉันตกมาดั้งฉัน
กล้าขี่แต่ตัวเล็กอ่ะ
เฮ้ยขี่ไม่ได้
มีแต่มีแต่ตัวเล็ก กล้าขี่ได้แค่ตัวเล็ก
เอาเอากล้วยไปให้ช้างที่พี่แทนไทย เอาวันไหนก็ได้หยิบวันไหนก็ได้ลูก
ไหนพี่เอกไปไหน
อยู่บ้านเนาะอยู่ใต้ถุนบ้านเนาะหรือว่า
นี่ก็จะเป็นควานที่ขี้เกียจนะครับเพราะว่าเอ่อ <laughs> ถึงเวลาแล้วครับควานนี่เป็นควานที่ขี้เกียจนะครับ กล้วยนี่ขาย หวีเท่าไหร่ครับ
มีห้าสิบ
หวีห้าสิบ
ใน
สามหวีร้อยได้สองหวีร้อยหนึ่งได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ครับ
เอามาให้ช้าง
ไม่ใช่ที่
อ้าว
ไม่ต้องปอกเขาให้แบบนั้นเลย
มัน ผมจะขายแต่หวีละห้าสิบอ่ะผม
เอ๋เขาขายหวีละห้าสิบสองหวีร้อยเขาไม่ขาย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ขายเหรอ
ใช่ ขายหวีละห้าสิบสองหวีร้อยหนึ่งเขาไม่ขาย
แล้วแล้วคือขายแค่หวีละห้าสิบ
ใช่
ไม่ขายสองหวีร้อย
ใช่
เป็นงั้นอีกอ่ะ
เอาถอยถอย
ให้เลยให้เลย
ถอยถอย เสียงก่อนเร็วเสียงก่อนเอาเสียงก่อนเสียงก่อนเร็ว เสียงเออเสียงจ้าก่อนจ้าสวยเออจ้าสวย
เอาให้เลย
ให้เลยให้เลยเดินเดินไปให้ไป
ดูให้ตัวเล็กอ่ะ
ไปวะเดินไปวะ นี่พาเพื่อนมา ได้เรียกจ๋ามาหน่อยดิ
เดี๋ยวลงมานางเสริมสวยอยู่
เอาเสียงก่อนเสียงก่อนเร็วถอยไปถอยถอยถอย ถอยก่อนถุงเงิน ถอยไปไปเดินไปเดินไปนู่นเดินไปหาตัวเล็กไป
มาแบ่งให้
เดินไปหาตัวเล็ก
ฮัลโหล ว่า
ต้นน้ำหมุนไปบ้าน
ตรู
ทันไทยไปดึงเองก็ได้มั้งเนี่ย
อะไร
เนี่ย
เอาทำไมต้องซ่อนอยู่ข้างหลังด้วย
มันถ้ามันเห็นแล้วมันตะกะมันไม่เคี้ยวแบบ
อ๋อ
เราอยากให้เขาเคี้ยวหนึ่งก็จะย่อยดีแล้วก็
ใช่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 
ไม่รีบ ทำงั้น เดี๋ยวท้องอืดเดี๋ยว แก่เร็วช้างกิน กินไม่เคี้ยวก็แก่เร็ว
เอาเสียงสามช่าหน่อยดิขอเสียงสามช่าก่อน
โอ
ชั่วโมงนี้
้
เอาสามช่าก่อนเร็ว
ชั่วโมงนี้ไม่มีแล้วสามชา หิวกล้วยแล้วไม่ไม่มีสามชาแล้ว
หิวเหรอ
เอาเปลือกไม่ให้กินนะนะ
กินแต่กล้วยบ่ช้างนี่
อือ แบบนี้เลยนะ
ใช่ไหมนี่
ฮะ
เรา
แบบแบบนี้เลยนะ
อันนี้สนิทกันปอน สนิทกันตัวนี้เลี้ยงแต่เล็กตั้งแต่คลอด
โอ้คือเขารู้เลยใช่ไหม
รู้
ความอยู่ความเป็นมา
แต่เราเราต้องรู้นิสัยบางบางตัวเขาไม่ เขาไม่เอาควานก็มีแต่ตัวนี้เนี่ยเราเขาจะเอาควาน ไปที่ไหนได้เงินได้ทองนะตัวนี้
อืมแล้วไหนทองไปไหน
ให้แต่ลงรถ ทอง เมียเมียยึด
ให้คนไทยเอาไปให้ดิ
วันครับ
โอ้ กินทั้งเปลือกเลยเหรอ
จ่ามาป้อนหน่อยเร็ว เร็วเร็ว
จ่าไม่กล้าฮะ พี่ทันไทยมานี่
ป้อนไปแล้ว
อุ้ยนมช้าง
เฮ้ยควานวันนี้ทำไมหล่อกว่าเดิมอะ
ไหน
เนี่ย
โอ้ช่วงนี้มีความรัก
ใช่ไหม
ลูกเป็นสีชมพู รักต่างวัยอ่ะรู้จักไหม
ใช่ไหม
แบกน้ำหนัก
แล้ววันนั้นได้กี่คน
มาให้ดิ
วันนั้นได้กี่คน
ถอย
ถอย
รักต่างวัยเอา
ยกล้อให้ดูหน่อยดิ
อันนี้ลูกมันปะเนี่ย
เอ๊ะเนี่ยโอยโอยดิ
เอายกล้อให้ดูหน่อยเร็ว
ตัวนู้นเหรอ อ๋อดูนมเขากำลังอันนี้เลย
อ่ะ
จะมาดมทำไมโทรศัพท์
อันนี้เป็นพ่อใช่ไหมนี่
มีนมกี่เต้าเนี่ยช้างเนี่ย
สองครับสอง
อันนี้อันนี้เป็นพ่อ
ต้องเอาสับปะรดให้กินเลย
ไม่ใช่ ไอตัวนั้นเป็นแม่
ใช่ตัวนู้นเป็นแม่ตัวนี้
ขี่ยกล้อให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ให้เขากินเสร็จ
อันนี้ อันนี้อันนี้มันกำลังออกงานเหรอคะหรือว่า
ไม่
ตัวเมียครับตัวเมียจะมี
ตัวเมีย
เดี๋ยวก่อน
จะเล็กๆสั้นๆตัวผู้ก็ จอก
เถิบหน้าอีกดิ
ยาว
โอ้
เถิบหน้าอีก
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่เป็นไร เขา แค่เราอยู่ห่างนะอย่าอย่าหลบอย่าหลบเขา
อย่าหลบ
โอ้ย
อืมคืออย่างเงี้ย
จับมือ
พอเขาจับปุ๊บเราก็ปล่อยปั๊บ
ขี่เลยจ๋าขี่เลย
โอ้ มองพี่หมดเลยเหรอ ทำไมมองพี่หมด
ตัวเล็กนั้นกินได้ไหมอ่ะ
ได้แต่ต้องต้องจกกับใส่ปากมันเลยไปวะไปให้ตัวเล็กดูดิ
ได้เอ้า
ใส่ปากยังไง
ใส่ปากมันอะเอาป้อนใส่ปากมันอะเดี๋ยวให้มันดูทำนี่อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
งวงก็ได้ งวงก็ได้งวงก็ได้
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าเอาไปให้ก่อน ถอยเร็วถอยเร็ว ถอยก่อนถอยถอยถอยไป
โอ้ย
อ่ะตัวใหญ่จะกินอ่ะ
ถอย
ถอยถอย
ให้ตัวใหญ่ก็ได้
ถอยก่อน
แบ่ง
ถอยเลย
ตัวเล็กกันด้วย หมดแล้วหมดแล้ว
มามาเดินมานี่เอามาใส่ตัวเล็กนี่
พวกคะแนนมา
เออ ไม่เหลือ
เอาถือกันไทยนี่มา
มามาจ๋า
นี่เอานี่
นี่เอาให้ตัวเล็กนี่นะ
นี่เอานี่ หยิบไปหยิบไป
หมดถ่ายตะเกียบตอนมัน
ทำไมอ่ะ
ผมยังไม่ได้อาบน้ำมาถ่ายกันทำไมอายก็
อายทำไมนี่คุณตื่นแต่เช้าคุณอาบน้ำแปรงฟันยังเนี่ย
อาย ไม่ไปอาบน้ำให้แต่ช้าง
อ๋อ
มันน่ารักเนาะตัวนั้นน่ะ
อาบน้ำให้แต่ช้างลืมอาบน้ำให้ตัวเอง โอ้ยนี่เอ๊ะเฮ้ย เอ๊ะสั่งอะ
เออ ขานั่นน่ะนะ ขา
ดูมันไปดูมันไปแบบว่า
ถอย ถอยถอย
กันไทยก็ดึงให้เอาให้ช้าง ดึงดิ
ดึงทีละลูก เหมือนไม่กลัวเลยอ่ะ
ไม่ไม่อย่าระแวงหน่อยเพราะงวงเหมือนปลิงไง
ใช่
แต่เราเริ่มป้อนสักหน่อยเราก็เริ่มรู้แล้ว
เดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ที่แหลมเนาะ
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป